เฮ้ยยายผมสงสัยบ้านก็สวยแล้วทำไมมันต้องจะต้องขายกันเนาะ
เอาเอ็งอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะเอ็งอยากจะรู้เอาไปดูท้ายคลิปดิท้ายคลิปเดี๋ยวยายจะบอกแต่ว่านี่มาดูตัวบ้านก่อนดิ
เออ เฮ้ยแต่มันโอเคอยู่นะ
เอาสวยเลยล่ะ
แต่ไม่บอกใช่ไหม
ยังไม่บอกอะ
อ่าโอ้โหดูข้อดีดิยายดูข้อดีข้างในนั้นโอ้โหขนาดเสาขนาดยายมันลำมันเท่ากันเลยเว้ยเฮ้ย
เสาจะใหญ่กว่ายายที่เสาเนี่ย
เบลเลอร์เลยเสานี้เหรอ
เออ เสาเสานี้กับเสาหน้าดิ
อ่าโอ้ยโอเค <laughs> อันนี้เฉพาะโรงอันนี้อันนี้เฉพาะโรงโจทย์ใช่ไหม
ลงต่อรถ
เออแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนจะทำเป็น
ห้องทำงาน
อ่าเป็นช่างเนาะ
เออเขาเป็นช่างไง
เออก็มีเกี่ยวกับเหตุผลนั่นแหละที่ที่จะขายแหละ
เออ อ่ะ บ้านเนี่ยเนื้อที่สองไร่สองงานสิบสี่ตารางวา
เอามีกี่ห้องแล้ว
เอาในตัวบ้านมีสามห้องนอน
สามห้องนอน
หนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำ
แล้วก็ห้องครัวนี่แยกออกไปต่างหากเลยนะ
มีโถงใหญ่ๆกว้างๆเนาะ
มีโถงใหญ่ๆ ระบงระเบียงหมดเลย
เอางงอะสิอยู่ที่ไหนกัน
นี่ไงอยากจะรู้ไหมล่ะนี่
นี่
หาไม่ยากเลยหา
อ้าวหาจากถังขยะ
ถังขยะคืออบตเนี่ยเขาจะมาเก็บขยะให้มันมีเออ
เออ ก็มีอยู่แหละแต่ว่าหลักๆคร่าวๆก็อยากจะรู้ที่ไหนกันเนี่ยลองจับพิกัดไปที่ถังขยะนะ
เออ เนี่ย <laughs> มันจะจับมาถังขยะมันมีทั่วตลอดไป
ล้อเล่นถังขยะของอบต
เออ ได้ดิงชัน
ก็นี่เลย อบต ติงตลิ่งชันอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเขาห่างจากแปลงอ่ะมันอยู่ต้นซอยไงอยู่ต้นซอยสี่เลน
เออ กิโลเดียวกิโลกว่า
กิโลกว่าๆบ้านเลขที่หลังนี้เลขที่ออก
เออ เฮ้ยมันใจแล้วรถแรลลี่
สามสามสามหมู่ห้า
เออ
โอ้โหรวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย
เอาสามสามเก้าสิ
ไม่ได้นำพานะไม่ได้สื่อนะอ้าวเลขสวยนะเลขสวย
เออ เลขสวยเลขสวยเลขสวย
ออกมาจากหน้าบ้านก็โอ้ติดถนนลาดยางด้วยนี่
ติดถนนสิเออ
เออติดถนนลาดยาง
แต่เป็นถนนซอยนะไม่ได้ถนนหลักนะ
เฮ้ยถนนซอยก็จริงแต่นู้น
โน่นถนนหลักอยู่โน่น
นิดเดียวเองนะร้อยเมตรถึงถนนลาดยางใหญ่เลย
เออ เออ
เรียกได้ว่าอ่ะมันก็สะดวกอ่ะ
แล้วก็เน่ะ จะออกไปเส้นสี่เลนเนี่ยนะประมาณสักกิโลกว่าเอง
เออเฮ้ยบรรยากาศรอบๆเขาก็ทำไร่ทำสวนกันนะลุง
โอ้บรรยากาศแบบบ้านๆไง
ชิวๆก็
ไม่วุ่นวายดิ
บ้านเรือนก็มันก็อยู่
เยอะนะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่แบบแออัดแบบชุมชนใหญ่ๆนั่นนะ
อ่านี่เสาไฟลายทางก็พร้อมว่างั้น
คือ เฮ้ย มีไฟลายทางเลยนี่วะเฮ้ย
เอออินเทอร์เน็ต ก็มีพร้อมนะหลังนี้เออคือยังมียังมีคนอยู่นะมีคนอยู่มีคนอยู่เออ
พร้อม มีสิ
เฮ้ยบรรยากาศข้างบ้านก็ได้อยู่นะยาย
โอ้แล้วเนี่ยมาตรงนี้แล้วเย็นเย็นเลยยายชอบจังเลยเนี่ย
ชิวๆ
เออ
เนาะเฮ้ยข้างหลังมีบ่อน้ำด้วยนะ
มีสิเออเนี่ยยายจะพาไปดูบ่อน้ำเนี่ย
นี่โซนด้านหลังก็จะเป็นบ่อน้ำหนึ่งลูก
บ่อน้ำแล้วก็เลยไปก็จะเป็นสวนมะม่วง
อ่าก็คือนั่นน่ะก็มีพื้นที่ไว้ทำสวนอีกประมาณไร่หนึ่ง
เออ ประมาณนั้นเนี่ย
เนาะอ่าบ่อน้ำรวมบ้านก็ประมาณไร่หนึ่ง
เออ อ่าได้
อ่า
อาจจะได้กว่าๆหน่อยเนาะ
ใช่และนี่บริเวณหลังบ้านเนาะก็ประมาณนี้ถมไว้สูงปึ๊ดเลย
<laughs> สูงกว่าแล้วพื้นเก่าเนี่ยประมาณสองเมตรได้ว่ะ
คือถมตัวบ้านอ่ะคือถม
ถมแล้วก็ตอกเสาเข็มให้ดีเลยละ
เออถมสูงกว่าลาดยางอีก
เออใครจะมาปีหน้าไม่ทันนะเพราะว่าปีนี้อย่าจองเออ
โหจอปีนี้เลย
จองปีนี้หัวปลี
ออกจากโรงรถมาอยู่หน้าบ้านก็พื้นที่ก็อูยังเหลือนะ
โอ้โหนี่จัดงานวงงานบวชงานแต่งงานบุญเนี่ยโหจัดรถจอดได้สบายสบาย
เรียกยายมาได้นะ
เออ
เนาะ
<laughs> ยายนี่มาทุกงาน
เอ อสวยๆ แผลมมาตั้งนานยายเอ้ย
ทำไมอ่ะ
เขาค่ายเท่าไหร่เนี้ย
เอ้าแปลงเนี้ยทีแรกเลยนะ
อะ
สามล้านเก้าแต่ว่าคุยกันเมื่อกี้เนี่ยบอกลดราคาเถอะไอ้เดี๋ยว
อ่ะ อยากขายเต็มที่ว่างั้น
อยากขายเต็มที่แล้วสามล้าน
ก็คือบ้านพร้อมที่ดินสองไร่สองงานสิบสี่ตารางวา
เออ
ยกแปลงเลยตอนนี้ราคาสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
เอาแล้วเขาขายกันทำไมล่ะลุง
เอาเขาก็มีเหตุผลของเขาที่ไอ้หลานเออเออ
ก็คือเหมือนเขาเป็นช่างด้วยนะเขาเป็นช่างด้วยที่บ้านมันดีกันเนี่ยก็ด้วยความอานิสงส์ของช่างด้วย
อ่ะ ใช่
แล้วก็อยากไปเปิดบ้านแบบแถวถนนใหญ่
อ่ะ
อ่าเพื่อที่จะเป็นบ้านเป็นอู่ด้วย
ใช่
ว่างั้นเถอะว่าซานโอ้ก็เข้าใจสักที
ใช่ เออสนใจก็ติดต่อมานะจ๊ะนะจ๊ะ
ว้าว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 